สวัสดีค่ะลุงคืน
ครับสวัสดีครับ พี่น้องสุขทุกคน FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ
ค่ะมื้อนี้มาติดตามความฝันของลุงคืนอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
หมวกแดงมาอีกคือเก่าเนาะลุงเนาะเป็นเอกลักษณ์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เออ เออหมวกมีอยู่สองใบนี่แหละครับบ่ให้เสียภาษา
หมวก หมวกประจำตัวคือสีแดงกับสีฟ้าเนาะคุณลุงเนาะค่ะเป็นคาแรกเตอร์ของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
เออ ครับครับแม่นแม่นแม่นเออ เออ แม่นแม่นครับแม่น
เป็นสไตล์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เออครับ
ได้ยินว่าลุงคืนนี่ฝันแล้ว ฝันว่าจั่งใดคุณลุง
ฝันอีกแล้วครับฝันตั้งแต่เมื่อวานแหละครับ
ค่ะ
ฝันว่าได้ฝันเนาะครับเราพอก็แปลกฝันว่านอนเล่นได้ครับนอนเล่นก็ นอนไปแล้วมาก็ฝันบ้านนี่
อื
ฝันนั่นฝันว่า
ม
มีคนโทรมาหาหมู่เก่าล่ะหมู่ผู้หญิงเก่านะครับเนาะถ้าสิว่าผู้สาวเก่าผมแม่นนะครับเคยไปจีบเพิ่นอยู่ <laughs> บ่เล่นด้วยเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ้ายเพิ่นว่า เสี่ยวอ้ายเราตายแล้วเด้อเราว่า แสดงเสี่ยวอ้ายเราตายแล้วในฝันน่ะนะ
ค่ะ
ก็มีหมู่ชื่อแดงอยู่บ้านเล่าล่ะหมู่คนท่านนี้ล่ะไปได้เมียอยู่บ้านเล่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าแม่นบ่ว่ามันสิตายได้บักแดงมันอายุมันเป็นพี่อ้าย2 ปีไดก็เลยว่าบ่แม่นตัวอายุเรา73 ปีนี่ไดเพิ่นว่า
ค่ะ
เราตายนั่น73 ปีนี้ ตายเมื่อคืนนี่อ้ายเพิ่นว่าเขาสิออกป่าวันที่5เด้อให้อ้ายมาเด้อเพิ่นว่า
อืม โอ้ค่ะ
ในความฝันนั่นน่ะก็เลยว่าห้วย มันเป็นพี่2 ปีเจ้าของก็58มันสิเป็น73ได้จังได๋ในคือในใจน่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ มาเด้อมาเด้ออย่าลืมเด้อหนูเฝ้าส่งข่าวบอกได้นี่เพิ่นว่า
อืม ในความฝัน
ก็ได้ ในความฝันบาดนี้ก็ได้ มันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ได้เอ้าฝันว่าฝันตัวนี่ก็เลยคิดในใจเนาะครับเนาะ
ฝันว่าฝันนี่คือนอนฝันบัดนี้ในความฝันก็นอนฝันอีก
นอนว่า ในความฝันว่าได้ฝันน่ะนะ
ค่ะโอ้ค่ะฝัน
<laughs> ในความฝันว่าได้ฝันว่ามีคนโทรมาหา
ค่ะ
น้องคนนั้นซื้อสาวเจี๊ยบซื้อเหล้าก็ได้ยามมื้อเช้ามาตื่นมาแจ้งแล้วก็ได้ลอง มันฝันอีกเรื่องนึงฝันอีกเรื่องลองโทรเช็คเบิ่งแม่นอีหลีครับ
โอ
ตาย้แล้วเราเป็นมะเร็งตายว่าซั่น
ตายอีหลี
ตายอีหลีครับแต่ว่าอายุจริงมันบ่แม่นคือเพิ่นในฝันครับอายุจริงเพิ่นก็60 ปีนี่นะครับเนาะเพิ่นเกิด
โอ้60ปีนี่60 เต็มบ่ลุงคืนอ๋อ
เพิ่นเป็น 60 เต็มพอดีเพิ่นเป็นพี่ลุง
ค่ะ
2 ปีนะครับแต่ว่าก็เล่นนำกันเป็นหมู่กันนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่า
ก็เลยถือว่ามันสิเป็นตัวนี้บ่เพิ่นสิบอกแนวทางมาบ่ 73 ปีเด้อเพิ่นก็เน้นเด้
ค่ะ
สิออกป่าวันที่5มาเด้ออ้ายมาเด้อวันที่5มันสิออกป่าเพิ่นว่านะ
แสดงว่าลุงคืนนี่ฝันแม่นเดะฝันว่าตายก็ตายอีหลี
ก็จัง ก็จังซั่นติแหละจังว่ามันแปลกอยู่มัน ในอดีตก็เคยฝันแม่นคือกันครับมันฝันว่าตายก็ตายอีหลีแต่ว่าเป็นโรคมะเร็งตายนั่นล่ะตายโดยธรรมชาตินั่นล่ะครับ
โอ้ ค่ะ บาดนี้ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็เลยลองโทรเช็กเบิ่ง
ก็ลองโทรเช็คเบิ่งนำหมู่บ้านเดียวกันนะครับคนทางนี้ล่ะคนทางกันทะลักเฮาล่ะเราไปได้เมียอยู่พุ่นก็หลายปีแล้วล่ะจนได้ไผได้เขยแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ตายอีหลีเลย
ก็ตายอีหลีก็เลยว่า เป็นโรคมะเร็งเพิ่นว่ามะเร็งตับ
ค่ะแต่ว่า อายุในความฝัน73ปีบ่ค
73เพิ่นว่าเพิ่นบอกมา73 เด้อเพิ่นก็เน้นอยู่อายุ73ปีเด้อกับเน้นว่าอันวันที่5มาเด้ออ้ายเด้อเพิ่นสิออกป่าวันที่5เจ้ามาเด้อเพิ่นว่า
ุณลุงอ๋อ อืม
ก็เลยคิดในใจว่ามันสิเป็น573มื้อ735ประมาณนี้บ่ก็เลยคิดว่าในใจน่ะนะ
อื มค่ะก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น573หรือว่า735
ครับประมาณนั้นล่ะวนเวียนอยู่นี่นี่ล่ะคิดว่านะ
โอ้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ้าว่า ฝันว่าเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นน่ะก็บ่ได้ติดต่อกันมาโดนแล้วล่ะตั้งแต่เรียนหนังสือก็จบมาก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำมาหากินไปมีครอบครัว
ค่ะ
ก็บ่ได้
ติดต่อกันอ๋อ
ติดต่อกันจักเทื่อครับแต่ว่าแต่ก่อนน่ะเคยไปเรียนอยู่บ้านเพิ่นก็มีหมู่อยู่บ้านนั้นไปได้เมีย นะครับแถวๆบ้านทุ่งเกษมนั่นนะครับแถวๆนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
นั่นนะครับ
ฝันซ้ำฝันซ้อนเนาะคุณลุงเนาะ
ฝันซ้ำซ้อนก็เลยว่า มันตัวนี้บ่เพิ่นใส่มันเป็นแนวทางบ่คิดว่านะ
ค่ะ
ในความคิดก็ในคนมักทางนี้ก็ตีไปแต่ทางนี้นั่นละว่าง่าย
ค่ะแม่นค่ะคุณลุงเพราะว่าในความฝันนี่ก็ถือว่าตัวเลขชัดเจนเนาะคุณลุงเนาะ
ชัดเจนครับชัดเจน
บอกออกเสียงเป็นโตเลยเนาะค่ะ
เป็นเสียงบอกมาเลยครับในโทรศัพท์เลยครับ
อืมค่ะ
อายุเรา73ปีเด้อเพิ่นสิออกป่าวันที่5
อายุในฝันนี่73ปีเนาะคุณลุงเนาะอายุจริงนี่60ปี
ครับ 60ปีบริบูรณ์ครับ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าอัน อายุจริงน่ะบ่ได้เว้าดอกในฝันมาคิดเองดอกตื่นขึ้นมาก็มาคิดว่าโอ้ยบักแดงมันเกิดก่อน2ปีตัวก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าอายุในฝันนี่เว้าในความฝันเลย
ในความฝันเลยครับเรา 73ปีนี้นะอ้ายเราเสียแล้วเด้อว่าซั่นเราเป็นมะเร็งว่าซั่นว่า
อืมค่ะ ค่ะ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเนาะ
ครับ
โทรไปหาผัดตายอีหลีเนาะ
ก็เลยโทรเช็คหมู่ในแถวบ้านนี่แหละเฮ้ยได้ยินข่าวบักแดงบ่ว่าซั่นสิก็เลยถ้าเจอบักแดงไปไหนจังซี่นะก็
ค่ะ
ลองเช็คเบิ่งว่าซั่นซะ
อืม ค่ะ
ครับก็ว่า ตายตัวเว้ยน้องน้องมันโทรส่งข่าวมาบอกเฮาอยู่ว่าซั่น
ค่ะ อืมค่ะ
นั่นน่ะ
เรื่องราวความฝันของลุงคืนก็มีส่ำนี้เนาะคุณลุงเนาะ
ครับครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงคืนค่ะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ FC ของเฮาเนาะคุณลุงเนาะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงคืนเนาะค่ะเนาะอายุในฝัน73ปีค่ะอายุจริงนี่60ปีค่ะท่านผู้ชมลุงคืนเพิ่น ตีตัวเลขออกมาเป็น573แล้วก็735เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมาน กับตัวเลขของลุงคืนที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านอย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่วัดค่ะท่านผู้ชม ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งไปชมนำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้าง แล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง หนวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่ คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็ส่ำว่ามีที่ไปบูชเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใช้ส่วนตัวในวิธีว่าในเข้ามาในบ้านในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีเผิ้ง เผิ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวง เปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ